มาแล้ว ว้าว บอกมือบ๊ายบายหน่อย
ไม่กันน้ำด้วยนะครับ
ก่อนชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันนะครับผม แล้วก็กดรูปกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ ไหนใครทำเป็นบ้างลองเลย
วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง Kids For The World อีกแล้ว วันนี้ก็จะมาดูรถไฟที่เชียงใหม่กันนะครับ
ครับ วันนี้เป็นอีกวันนะครับที่เรามาดูเครื่องกั้นรถไฟนะครับเมื่อวานก็ดูไปแล้วแหละที่จริงครับแต่ว่าวันนี้ มาดูอีกรอบเพราะเมื่อวานไม่ทัน เท่าไหร่ แบบรถไฟมันมาพอดีถ่ายไม่ทันนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูเครื่องกั้นตัวนี้ก่อนความพิเศษ ที่มันมีมากกว่าที่อื่นใช่ไหม หนึ่งคืออะไร
ไฟ ที่ครอบไฟมันใหญ่มาก ใหญ่กว่าอยู่บนอีก
ที่ครอบไฟก็คือ นี่ฮะไฟที่ส่งสัญญาณตัวนี้ครับที่หมวกมันนั่นแหละ กัปตันบอกว่าหมวกมันยาวเนาะ หมวกมันยาวกว่าที่อื่นนะครับซึ่งมันแปลกมาก แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องกั้นที่ยาวเหมือนกันใช่ไหม มีรอยซ่อมด้วยเนี่ย มันมีรอยซ่อมตรงปลายมันน่าจะเกิด อุบัติเหตุแล้วมั้ง
ใช่นะ
เคยเกิดอุบัติเหตุรถชนอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม
ใช่
มันมีรอยเขาเอาไม้ดามไว้
ไม้ที่จะหักแน่นอน
มีรอยเชื่อม มีรอยเชื่อมอยู่ นะครับ
แล้วก็ ไฟอีกตัวหนึ่งไม้มันก็ขาดไปนิดนึง
มีรอยขาดเหมือนกันใช่ไหมฝั่งโน้นไม้กั้น
รถ น่าจะคนน่าจะเมาขับรถไปชนมั้ง
เวลาขับรถข้ามเครื่องกั้นต้องระวังนะครับเครื่องกั้นลงต้องหยุด
ใช่
นะฮะอันตรายมากเลยตรงนี้ก็เป็นจุดตัดเครื่องกั้นทางรถไฟซุ้มของเชียงใหม่ นะฮะ
แล้ว
ตัวเมืองเชียงใหม่เลยก็คือ
รางรถไฟตรงนี้มันไม่มี2รางนะครับ มีถึง3ราง
เห็นไหมรถแดงเชียงใหม่อันเนี้ยรถแดงเป็นเอกลักษณ์ของเชียงใหม่ฮะรถแดงทางโน้นก็จะเป็นสถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับมันอยู่ทางโน้นเลย ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่า
ขี่รถไปแป๊บเดียวก็ถึง
ตรงโน้นเลยนะฮะเป็นชานชาลาที่เอาไว้รอผู้โดยสารแล้วก็ผู้โดยสารเอาไว้ขึ้น
รางรถไฟรางที่ ใช่
รอรถไฟเนาะ
รางรถไฟรางที่3ก็ปิดแล้ว
ตรงนี้มันมี3รางเลยใช่ไหม
รางนี้ก็ปิดแล้วครับ
งั้น
นู่นมีที่กั้นอยู่
ตรงนี้มันมี3รางเลยเขาน่าจะเอาไว้ขนพวกน้ำมันนะมั้ง ก็มีรางตรงกลางนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูแล้วก็มีรางตรงขอบนู้น นะฮะมีเครื่องกั้น2อัน
ไปถ่าย
เดี๋ยวรถไฟก็จะออกมาน่าจะราวๆ อีกสักพักหนึ่งนั่นแหละเนาะ
ใช่ไปถ่ายที่นู่นไปบอกคุณลุงแล้ว
ถามคุณลุงซุ้มเครื่องกั้นเมื่อกี้แล้วนะฮะ คุณลุงบอกว่าเดี๋ยวประมาณ 8:50 เดี๋ยวรถไฟมาเดี๋ยวเรารอดูกันนะฮะ ตอนนี้เราก็รอ รถไฟอยู่นะครับ ก็โน่นแหละฮะน่าจะออกมาจากโน่นแหละ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะครับที่รถไฟจะมาตอนนี้รอแค่สัญญาณเครื่องกั้นลงเนาะ
ใช่
รอแค่สัญญาณเครื่องกั้นลงเดี๋ยวสักพักหนึ่ง สัญญาณน่าจะลงอ่ะ
8:50รถไฟก็จะมา
ครับ เราฟังสัญญาณก่อนมีเครื่องกั้นสองฝั่ง
รถไฟน่าจะมาประมาณดิวเซรางหรือว่ารถไฟขบวนยาวเนี่ยแหละ ถ้าเป็นดิวเซราง
เป็นขบวนรถไฟที่ออกจากเชียงใหม่ ไปที่ กรุงเทพนะมั้ง
เชียงใหม่ไปสถานีรถไฟหัวลำโพง มันน่าจะเคยมีตำนานอยู่นะที่สถานีรถไฟหัวลำโพง
มีตำนานด้วยเหรอ
รถไฟชนรถไฟ
โอ้
ก็เคยมีอยู่นะรถไฟผีสิงอ่ะ
รถไฟผีสิงด้วย ที่หัวลำโพงเหรอ
อันนี้ก็ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าทำไมมันเกิดขึ้นได้รถไฟชนรถไฟ
เดี๋ยว
นะครับ
รอสัญญาณเครื่องกั้นกันก่อนเนาะ
รถไฟ กำลังจะมาแล้วนะครับ
รถไฟใกล้จะมาแล้วนะฮะเมื่อกี้ มันก็ส่งสัญญาณนะใช่ไหม
ใช่บีบแต่เป็นเลย
แต่เป็นเลยเหรอ
รถไฟ เสียงมันแปลกกว่ารถไฟกว่าเสียงมันแปลกกว่ารถไฟหัวธรรมดารถไฟมาแล้ว
นั่นไง เครื่องกั้นลงแล้ว
ใช
เดี๋ยวรออยู่นี่นะเดี๋ยวพ่อเดินไปดูเครื่องกั้นมันลง
่
เพราะฉะนั้นรถต้องรีบนะฮะ
ครับ
รถต้องรีบหน่อยเพราะว่าเครื่องกั้นจะลงไม่ได้ ตอนนั้นก็รออยู่ ต้องลงแล้วนะฮะ ครับครับอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ รถไฟกำลังออกมาแล้วนะฮะ มาแล้วเห็นไหม มาแล้ว อันนี้ถ่ายอะไรถ่ายตัวเองหรือเปล่า ถ่ายทำไม
ใช่
ถ่ายคู่กับรถไฟเหรอ นั่นไงรถไฟค่อยๆเคลื่อนขบวนออกมานะฮะ เสียงเครื่องกั้นก็ดังอยู่นะครับ ห้ามลงนะ
ครับ โอ้ รถไฟสามแต่เลย ผมน่าจะหัวหมูแน่นอน
มาแล้ว ว้าว
สวย
บอกมือบ๊ายบายหน่อย
มีเวลาหรือเปล่า ให้กันน้ำด้วยนะครับ
แล้ว
โอ้มันต้องบินมาด้วย
มีกี่ขบวนเนาะ ไปโน่นแล้วนะครับไปแล้ว อาจจะมีอีกขบวนไหมหรือยังไง
ใช่ อ๋อมีหัวอยู่มีหัวรถจักรด้วย
หัวรถจักรด้วยเหรอ
มีหัวรถจักรก็มี
โอ้
หัวรถจักร
มีหัวรถจักรจะวิ่งมาอีกนะฮะ มีหัวรถจักรวิ่งมาอีกนะครับทุกคนรอก่อนนะครับ
น่าจะไปเชื่อมต่อ ตู้ที่สถานีอื่นมั้ง
นี่ไงมันเป็นหัว รถจักร
เดี๋ยวจะถ่ายด้วย ถ่ายทั้งหัวทำไมมีรถไฟเปิดไฟด้วยอ่ะ
อันนั้นน่าจะไปสลับรางกันหรือเปล่า ยังไงมีหัวรถจักรวิ่งมาด้วย เป็นเฉพาะหัวรถจักรอย่างเดียวนะฮะ
หมด ใช่ไม่มีตู้ จะถ่ายอีกภาพหนึ่ง โอ้รถไฟเคลื่อนช้ามาก
วิ่งช้าๆมานะฮะ
ช้าอย่างกับเต่า
อ้าว ไปแล
ถ่ายได้สอง้ภาพเลย
ว
อ๋อมีกูอย่างเท่
วันนี้มาโชคดีมากเลยครับมีอีกขบวนหนึ่งกำลังวิ่งมานะฮะ
นู่น ใช่
ได้ดู
น่าจะรถ
ยาวเลย
เป็นรถไฟสายเอ็กซ์เพรสนะ หรือเปล่า
ได้ดูยาวเลยนะครับวันนี้คุ้มมากๆเลย
ใช่ คุ้มมาก
เครื่องกั้นก็ปิดกั้นอยู่นะฮะ
แล้วคุณลุงก็กวาด ทางรถไฟ
นั่นไง
บีบแต่ละ
เสียงรถไฟแป้น
กลัวว่ารถไฟจะบีบแต่
บอกว่าระวังนะ บอกว่าระวังนะรถไฟมา บีบแตร ให้ คนระวังไงมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับทุกคนเห็นหรือเปล่า เพื่อนๆ กัปตันก็กำลังเซลฟี่ตัวเองอยู่นะฮะ ไงมาแล้ว วู้อยู่ใกล้ๆเลยนะฮะ
ถ่ายหัวได้สวย
ดูระยะใกล้เลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากเลย
เอารถไฟหยุด
รถไฟหยุดให้กัปตันขึ้นหรือเปล่า <laughs>
อ๋อรถไฟมันหยุด
เขาจะสับรางเขาจะ
อ๋อ
เปลี่ยนรางนะฮะ
ใช่ อ๋อเชียงใหม่ไปนครสวรรค์เฮ้ยหัวอีกหัว
เคลื่อนกลับไปแล้ว ตอนนี้ไอ้เมื่อกี้นะฮะที่มันเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ
โอ้รอบ
พร้อมกันเลยนะฮะ
เลยเฮ้ยไปต่อตู้
ไอ้หัวตู้ที่มันเลื่อนไปเมื่อกี้ไง
ใช่
เขาวิ่งสลับรางใหม่ไง
ไปต่อตู้แล้วไปอีกอันก็จะไปต่อเทียบชานชาลา
นั่นไงโอ้เครื่องกั้นขึ้นแล้วนะฮะไม้กั้นขึ้นแล้ว
ใช่เดี๋ยวตอนเที่ยงก็จะมีอีก
โอ้คุ้มมากๆเลยนะครับได้ดู รถไฟหลายกระบวนเลยนะฮะทั้ง
ใช่
เป็นหัวลากหัวอะไรนะฮะ สุดยอดเลยวันนี้คุ้มมากๆเลยใช่ไหม
ใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆของช่องเราสำหรับวันนี้ประมาณเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวัน่นี้โชคดีมากเลยมาเที่ยวเชียงใหม่ใครยังไม่เคยมามาดูนะฮะจุดกัดเครื่องกั้น
ใช
สถานีรถไฟเชียงใหม่ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกท่านอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดอะไรได้กดให้หมดเลย
แล้วก็มีรถไฟจากเชียงใหม่ไปนครสวรรค์ด้วยนะ
มันมีนั่นแหละครับ บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้น้องๆอย่าลืมกดติดตามแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครอื่นเลย